ปุ๊บสิ่งแรกที่ครูบาทำคือจับลมเข้าลมออกหายใจเข้าปึ๊บแล้วก็กำหนดรู้ลมเข้ารู้ลมออกอยู่งั้น สักประมาณ สามถึงห้าลม สามถึงห้าลมนะลมเข้าลมออกนะ ลมเข้าลมออกนับว่าหนึ่งหนึ่งลมนะครูบาจะเรียกนี้ ประมาณห้าลม ก็เลย มือนี้เอื้อมไปหยิบ หยิบนาฬิกา หยิบนาฬิกาข้อมือนะ เพื่อที่จะมาดูเวลาว่า มันกี่โมง หรือไม่ก็หยิบไฟฉายนะมั้งจำไม่ได้นะ คือลืมตาแล้วแต่ลืมตายังไม่ได้มองข้างบนแต่ลืมตายังอยู่กับลมอยู่ คือตายังอยู่กับลมเข้าลมออกอยู่ แล้วก็มองเห็นสวิตช์ไฟอยู่ตรงนู้น ฝั่งนี้น่าจะเป็นเออไฟฉายฝั่งนี้น่าเป็นไฟฉายอยู่ หรือไม่ก็นาฬิกาก็จำไม่ได้ เพื่อที่ว่าเราจะไป เปิดสวิตช์ไฟ ในห้องนะ คือเราตื่นแล้ว พอเราหยิบมาเงี้ย ไม่ไปฉายนาฬิกานะจำไม่ได้ ผมจำเลยนะ ปุ๊บเราก็มองขึ้นไปเงี้ยเรานอนอยู่เนาะ เราก็เลยมองเราเห็นนั่นแหละเนี่ยคือเราจะไปเปิดสวิตช์ไฟอยู่ข้างๆเราก็มองเงี้ย เรากำลังเงียนหน้ากันไปเนี่ย ปรากฏว่ากุฏิ เนี่ยอย่างกุฏิเงี้ย ครึ่งฝั่งขวาเนี่ย ขาดออกหมดเลยไม่มีหลังคาไม่มีฝากั้น ไม่มีหลังคาไม่มีฝากั้นนะ แต่ฝั่งนี้ มีหลังคามีฝากั้นหมดมีประตูที่ปิดอยู่ แต่ฝั่งนี้เนี่ยไม่มี ไม่มีหลังคาไม่มีฝากั้น มองเห็นดาวเต็มท้องฟ้า แต่ได้ยินเสียงฟ้าร้องตึมตึมฝนฝั่งนี้นี่ฝนตกบึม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 อยู่นะ ฝั่งนี้ฝนตก บึมบัมบึมบัมอยู่ฝั่งนี้เห็นต้นไม้นี่โยกไปโยกมาอยู่ แต่ท้องฟ้านี่ดาวเต็มฟ้า อยู่ฝั่งนี้นะ มองเห็นห้องน้ำตัวเองห้องน้ำอยู่ข้างนอกนี่ มันไม่มีเป็นกุฏิรุ่นเก่าไม่มีห้องน้ำในตัว มองเห็นห้องน้ำอยู่เห็นต้นไม้มันพัดไปพัดมาอยู่ ฟ้าร้องได้ยินฝนตกได้ยินกระทบ เราก็เอ๊ะว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ลุกขึ้นมานั่ง นั่งลุกขึ้นมานั่งกันนะ มั่งยังเห็นยังยังถืออยู่ว่าจะไปเปิดสวิตช์ไฟอยู่ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้เราก็นอนลงมาอีก เราว่าเอ๊ะทำไมไม่ขาดออกไปหมดหลังคาเราว่าอย่างนี้นะ พอเรานึกแค่นึกนะ นึกว่าทำไมหลังคาไม่ขาดหมด หายฟุบไปเลย โล่งไปหมดทั้งกุฏิ แต่ได้ยินเสียงฟ้าร้องเบาลง แล้วก็เสียงที่ว่าฝนมันตกหนักกระทบกระเบื้องเบาลงแค่นั้นเอง เราก็มองว่าอี เราก็ลุกนั่งอยู่นะทำไมมันไม่คลายเราก็บอกว่าทำไมไม่คลาย นิมิตทำไมไม่คลายเราก็ว่าอยู่นะเรารู้แล้วว่าเป็นนิมิต ท้องฟ้าเต็มเลยดาวสว่างไสวอยู่ แต่มีฟ้าร้องหึมๆอยู่ยินเสียงฝนตกอยู่นะ เราก็แปลกอยู่เราลุกมานั่งเอ๊ะทำไมนิมิตไม่คลายนะจะทำยังไงนิมิตถึงจะคลายได้นะ เรารู้แล้วว่ามันเป็นนิมิต เพราะได้ยินเสียงฟ้าเสียงฝนอยู่ เรายังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมจีวรที่เราตากเอาไว้อยู่มุมฝั่งนี้นะ เรากลัวว่ามันจะเปียกอยู่ตอนนั้นเนี่ย แต่ลงมาเราก็เอ๊ะมันทำยังไงนะบอกเราเราเราก็นั่งเราลุกขึ้นมานั่งเงี้ยแต่ยังไม่เปิดไฟนะ เราก็เลยนอนลง นอนลงเหมือนเดิมแล้วก็จ้องไปทีนี้ จ้องขึ้นไปล่ะ นึกภาพว่าข้างบนนี่มันเป็น มันเป็นหลังคาเนี่ยเรานึกภาพ เรานึกภาพไปเรานึกภาพไปภาพมันก็จะค่อยๆเลื่อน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 เป็นเลื่อนไปเลื่อนไปสุดท้ายจะเป็นเหมือนหิ่งห้อย มายิบมาพึบไปทีนี้ พอพึบเข้ามานี่ คือเราตาเนื้อนะเราเพ่งตาเนื้อนะเราไม่ได้หลับตาเพ่งตาเนื้อมันก็ไปเลื่อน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 มาเหมือนเป็นหิ่งห้อยยิบมาพึบเลย ทีนี้จะเต็มเลยฝนตกฟ้าร้องตึมตึมอยู่ เราก็โอ้เราไปเข้าห้องน้ำยังไงดีวะเนี่ยดูนาฬิกาห้าทุ่มห้าทุ่มกว่า เพราะว่ากว่านอนแค่นอนสี่ทุ่มหน่อยๆนะสี่ทุ่มกว่าก็ตื่นห้าทุ่มกว่านะจะนอนประมาณชั่วโมงกว่า ชั่วโมงหน่อยๆ แล้วจะลุกทำความเพียรยังไงวะเนี่ยโอ้ฝนตกอย่างมากเลยนะ ฟ้านี่ร้องตึงตึงกุฏิจะสั่นสะเทือนนะ ที่บ่อน้ำพระอินทร์เป็นอย่างนั้น แต่เป็นอย่างเงี้ย เห็นอย่างนี้ประมาณสามครั้งนะครูบาจะเห็นสามครั้ง ขณะที่ลืมตาขึ้น ในขณะที่เราทำความเพียรจนหลับนะ ลืมตาขึ้นมาก็จะเป็นนิมิตนิมิตลืมตานะ เป็นอยู่ตั้งสามครั้งไอ้ตัวนี้นะ แต่ครั้งที่สองเราก็ไม่แปลกแล้วทีนี้เรามองดูไปเรื่อยทีนี้มองไปเรื่อยมองจนขี้เกียจมองแล้วก็ ระลึกรู้แค่นั้นเอง ระลึกรู้ว่าสิ่งตัวนี้มันคือหลังคามันก็จะหายไป คือเรามองจนขี้เกียจแล้วเรารู้แล้วว่ามันเป็นนิมิต มองมองเล่นไปบางทีเรากำหนดให้มันเป็น ตอนแรกมันกำหนดเป็นภาษาขอมนะ เหมือนเหมือนเหมือนภาษาโรมัน ภาษาไม่ใช่ภาษาอะไรนะ ที่อยู่เขมรนะ นั่นแหละ เป็นภาพขึ้นมา เต็มเพเป็นเต็มฝ้าเงี้ย เต็มโอ้ทำไมมันเป็นภาพอย่างนี้เราก็ว่าเราลืมตานะตื่นขึ้นมาลืมตา เอ๊ะเราจะมองท้องฟ้ายังไงนะจะมองดูดาวยังไงพอเรานึกแค่นั้นเองเปลี่ยนเลย จากภาพแล้วเปลี่ยนพึบเลยเลื่อนวืดออกเหมือนจอหนังเหมือนภาพสไลด์นะเลื่อนวืดไปอย่างนี้นะ ดาวเต็มฟ้าเลยเต็มท้องฟ้าเลยเต็มเลย มันก็กำหนดได้นะแค่ไอ้นิมิตเนี่ยครูบาถึงรู้ว่ามันมาจากสัญญาแค่นั้นเองนะ มันมาจากสัญญา เพราะตอนนั้นเราไม่ยินดีกับนิมิตเรารู้แล้วเราเราชินเราบ่อยเราเป็นบ่อยไอ้พวกนิมิตเนี่ย เราก็เห็นเป็นธรรมดานะเราเห็นเป็นธรรมดานึกเอามันก็ได้มันก็เป็นภาพขึ้นมา เป็นภาพเหมือนฉายหนังเหมือนสไลด์เปลี่ยนภาพให้เรา มันก็ง่ายนะตอนนั้นนะมันก็ คือเราไม่ยินดีกับมันแต่เรารู้หมดแล้วเรารู้กลไกของมันมันมาจากสัญญาทั้งนั้น สัญญาภาพนะ